สวัสดีค่ะ มาเว้าพื้นเจ้าของให้พี่น้องฟังคือเก่าเนาะจ้าคลิปนี้บ่มีหยัง เห็นอากาศมันดีมานั่งเล่นก็เลย อยากเว้าสู่ฟังเนาะจ้าบ่แม่นอ่าบ่แม่นเว้าพื้น เล่าสู่กันฟังเนาะค่ะดราม่าเมียฝรั่งเนาะ อ่า บางคนก็สิเจอเรื่องราวบ่คือกันเนาะแต่ว่าอาจสิบ่มีผู้ใดเจอคือพี่ก็ได้เนาะแต่พี่เจอแบบอ่า เรื่องแบบนี้ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังว่า ผู้ใดเคยเจอแบบนี้บ่ปัญหาจั่งซี้นะ ถ้าเจอก็ เอามาแชร์สู่กันฟังเนาะจ้ะเอามาเม้นใต้คลิปก็ได้เนาะมาเล่าสู่กันฟัง เรื่องของพี่ก็อ่าตั้งแต่ตอนที่มาใหม่ๆพู้นล่ะย้อนไปตอนมาใหม่ๆ ที่ว่ามาอยู่กับฝรั่งใหม่ๆก็เดินทางมาจากไทยมาเนเธอร์แลนด์เนาะ เพิ่นก็ อ่ามีอดีตภรรยาแม่นบ่เพิ่นมีอดีตภรรยาที่นี่ อ่าเพิ่นก็สิไปหาลูกเพิ่นนะเพิ่นก็เลยพาพี่ไปเยี่ยม ไปบ้านเมียเพิ่นล่ะบ้านเมียเพิ่นบัดนี้ ฝรั่งถึงเขาสิมีลูกแต่เขาก็ยังติดต่อกันอยู่แม่นบ่เขาก็ยังติดต่อกันคือเพื่อนนะ ทีนี้เพิ่นก็พาพี่ไปบ้านเมียเพิ่น เพื่อที่สิไปหาลูกอ่าไปที่แรกน่ะ อ่าฝรั่งเมียเพิ่นนั่นก็ดีเดะ เขาสิรู้ว่าเราเป็นอ่าเมียใหม่สามีเก่าเขาหรือเปล่าเขาก็บ่รู้เนาะหรือจั่งใดเราก็บ่รู้บัดนี้ เพิ่นก็แนะนำให้ อั่นสามีนี่ก็แนะนำให้รู้จักกัน เขาก็ดีนำพี่นะเขาก็เออต้อนรับเราจั่งซั้นซี้ก็ดีนำเนาะพี่ก็นึกว่าเออเขาก็คือสิดีเนาะฝรั่งเขาเลิกกันไปแล้วเขาก็ยังติดต่อกันคือเก่า เขาก็ยังทักทายกันคือหมู่คือพวกเขาก็ยังดีนำกันอยู่จั่งซี้นะ อ่าหลังจากนั้นผ่านไป หลังจากนั้นผ่านไปอาทิตย์ต่อไปก็ไปบ้านเขาอีกเดะเพราะว่าต้องไปรับลูกไปอิหยังจั่งซี้นะเปลี่ยนกันเลี้ยงเนาะไปรับลูก อ่าเพิ่นก็สิไปเที่ยวเมียเพิ่นนั่นอดีตเมียเพิ่นนั่นสิไปเที่ยวบาร์นำหมู่ก็เลยฝากลูกให้พวกพี่เลี้ยง พวกพี่ก็เลี้ยงลูกให้บัดนี้ พี่นั่น ก็บ่ได้ติดต่อทางบ้านหลายหลายมื้อแล้วนะเป็นอาทิตย์แล้วนะก็เลยอยากติดต่อทางบ้าน ทีนี้สามีนั่นก็เลยเฮ็ดเน็ตให้ก็เฮ็ดเน็ตบ้านเพิ่นนั่นล่ะบ้านเมียเพิ่นนั่นล่ะเพราะว่าเราต้องอยู่หั้นเลี้ยงลูกให้เขาเดะ เมียเขาบ่อยู่เนาะเขาไปเที่ยว บัดนี้ ก็เลยได้คุยกับคนทางบ้านคนทางไทยเราเพราะว่าเมียเพิ่นกลับมา เมียเพิ่นกลับมาเพิ่นเห็นพี่คุย อ่าอินเทอร์เน็ตอยู่นะเพิ่นก็แสดงท่าทางคือจั่งบ่พอใจนะ คือจั่งท่าทางบ่พอใจพี่ก็ อ่าเก็บอาการเนาะยังบ่ทันรู้ยังแบบว่าเก็บอาการอยู่ เก็บอาการก่อนว่าเออเรามาใหม่เราบ่รู้ว่าอ่าวัฒนธรรมประเพณีฝรั่งเป็นจั่งใดแม่นบ่ ก็เลยเก็บอาการ ก็บ่ปากบ่หยังบัดนี้ ต่อจากนั้นมา ก็สิมีเรื่องเรื่อยๆบัดนี้มีเรื่องมาเรื่อยๆเพราะว่า อ่า จั่งที่ว่าไปรับลูกจั่งซี้ เพิ่นก็สิบอกว่ามารับลูกได้ มารับลูกได้ แต่ว่าบ่ให้พี่เข้าบ้านเพิ่นว่าจั่งซี้นะบ่ให้พี่เข้าบ้านเพิ่นว่าเด้ เอา เออบัดนี้สามีก็บอกว่าเออให้รออยู่นี่ล่ะรออยู่รถนะบ่ต้องเข้าไปในบ้านเฮาก็เลยว่าเป็นหยังแต่กี้เขาคือให้ฉันเข้าบ้านอยู่ อ่า เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังดอกให้รออยู่บ้านทางสามีก็คือสิบ่อยากมีเรื่องเนาะก็ให้รออยู่ข้างนอกเออบ่เป็นหยังเฮาก็บ่อยากไปบ้านเขาอยู่แล้วนะปกติก็รออยู่ข้างนอกนั่นล่ะ บัดทีนี้ อันแต่ว่าเวลาเพิ่นมารับลูกนำพี่เนี่ย เพิ่นสิบ่รออยู่ข้างนอกเดะเพิ่นสิขึ้นเทิงบ้านเลยเดะอันอดีตเมียเพิ่นน่ะสิขึ้นเทิงบ้านเลยสิขึ้นมาส่องเบิ่งว่าลูกเพิ่นอยู่จั่งใดนอนจั่งใดกินจั่งใดสิเข้ามาเบิ่งในเรือนในซานเราเลยนะ เออ เพิ่นก็สิมาจั่งซี้พี่ก็ยังว่าพี่ก็เลยแปลกใจอยู่ก็ถามสามีว่าเอ้าเวลาฉันไปรับลูกน่ะฉันคือเข้าบ้านเขาบ่ได้ แต่ว่าเวลาเขามารับลูกน่ะเขาคือขึ้นมาเทิงเรือนได้เทิงบ้านเราได้อิหยังซี้นะ อันปกตินี่เขาเฮ็ดจั่งใดกัน อ่าก็เลยถามสามีเนาะสามีก็ว่า จริง ๆ มันก็รับได้อยู่แค่หน้าบ้านล่ะ เขาก็ว่าจั่งซี้เนาะ อ่า แต่ว่าเมียเพิ่นนี่สิเป็นคนรั้น อ่า มันก็เลยสิขึ้นมาเบิ่งเทิงเรือนเทิงซานมาเบิ่งฮอดที่หลับที่นอนลูกเต้าเขาว่าอยู่ดีสบายบ่กินอยู่จั่งใดจั่งซี้นะ ทีนี้พี่ก็เลยว่าเอ้า แต่ว่าเวลาฉันไปรับลูกบ้านเขาฉันยังแค่อยู่ข้างนอกเดะฉันบ่ได้เคยเข้าไปบ้านในเรือนในซานขึ้นเทิงเรือนเทิงซานเขาเดะเราก็ว่าเนาะ บัดนี้ก็เลยเก็บไว้เนาะเก็บข้อมูลไว้เดะบัดนี้เก็บข้อมูลไว้ บัดทีนี้ เพิ่นเลิกแล้วเพิ่นก็บ่เลิกเดะอันอดีตภรรยาน่ะแบบว่า อ่า เมียหลวงทวงผัวคืนจั่งซี้เนาะเพิ่นก็อยากได้ผัวเพิ่นคืนเดะบัดนี้ พอแต่เพิ่นรู้ว่าพี่แต่งงานมาอยู่นำกันถูกต้องตามกฎหมายจั่งซี้น่ะ เพิ่นก็ไปหาข้อมูลผู้หญิงไทยเดะไปหาข้อมูลว่าผู้หญิงไทยเป็นจั่งใดวัฒนธรรมผู้หญิงไทยเป็นจั่งใดนะไปหาข้อมูลเดะบัดนี้ บัดทีนี้ อยากรู้เกี่ยวกับคนไทยนั่นนะ ทีนี้เพิ่นก็อ่า ละลานเดะบัดนี้ เป็นละลาน อยากได้ผัวคืนอยากได้ผัวคืนเพิ่นก็ละลาน อันเพิ่นก็สิโทรมาหาผัวเพิ่นน่ะ หาผัวเก่าเพิ่นน่ะ ดึกๆดื่นๆก็โทรมาตีหนึ่งตีสองก็โทรมา ยามหลับยามนอนก็โทรมาเด้พี่น้องบ่แม่นว่า อ่า บ่แม่นว่าสิโทรมายามมื้อวันนะตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่แล้วแต่นางคิดได้นางก็สิโทรมา พี่นอนอยู่พี่ก็เอ่อเลยคิดในใจเนาะว่า เอ๊ะ แม่นเขาเลิกกันไป เขาเลิกกันไปน้อหรือเขายังเป็นผัวเมียกันอยู่หรือเขา เขาตั๋วเรามาเลี้ยงลูกให้เขาบ่พี่ก็คิดเนาะ คิดว่าหรือเขาตั๋วเรามาเลี้ยงลูกให้เขา เพราะว่า อ่า พี่บ่เคยติดต่อฝรั่งเลยเนาะ อ่า เป็นผัวคนแรก แล้วก็ติดต่อคนแรกเนาะ มันก็เลยแบบว่ามันบ่ค่อยรู้เกี่ยวกับฝรั่งนะ ก็เลยคิดว่าเขาตั๋วเรามาเลี้ยงลูกเขาบ่ เขาเลิกกันอีหลีบ่ อันเพราะว่าตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่นางก็โทรมาจั่งซี้แหม จักโทรมาหยังโทรมาคุยกับผัวนะ โทรทุกมื้อเดะพี่น้องบ่แม่นว่า อ่า โทรมื้อหนึ่งมื้อเดียว คือว่าทุกมื้อ ยามมื้อเช้าก็โทร ยามมื้อวัน คือตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะนางสิโทรมา ทีนี้พี่ก็เก็บข้อมูล ก็บ่เว้าบ่เว้าเลยละ สงสัยอยู่สงสัยแต่บ่ปาก บัดนี้ อ่า ก็เลยถาม บัดนี้เลยถามสามีว่า เธอเลิกกันแล้วติ เราก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เธอเลิกกันอีหลีแล้วบ่ เพิ่นก็ว่า อ่า เลิกแล้ว ถ้าบ่เลิกฉันสิไปแต่งงานนำเธอได้ติ เพราะว่าการที่ฝรั่งสิไปแต่งงานนำคนไทยนะ เขาก็ต้องขอใบรับรองโสดแม่นบ่ ขอเอกสารทางพี่ ใบรับรองโสดว่าเขาเป็นโสด เพื่อที่สิ อ่า ยื่นแต่งงานกับเรา เราคือกัน เราก็ต้องขอใบรับรองโสดจากประเทศไทย เพื่อที่สิส่งมาให้เขาว่าเราโสดหรือว่าหย่าร้าง อ่า เพื่อที่สิมาแต่งงานกับ อ่า คนต่างชาติแม่นบ่ล่ะ เออ ทีนี้พี่ก็สงสัยว่า เออ มัน มัน มันเลิกกันแท้บ่ บัดนี้พี่ก็เลยว่า เธอติดต่อกันอยู่จั่งซี้ อ่า มันบ่แม่นธรรมดาเนาะ คนไทยนี่คือเลิกแล้วเลิกเลย อันผู้ใดเลี้ยงลูกก็ผู้นั้นเลี้ยง ก็สิส่งเสียกันซื่อซื่อเป็นเงินเป็นทองอิหยังซี้เนาะ แต่ว่าเธอนี่ โทรมาหากันเทิงตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่เธอก็โทร อั่น โทรทุกมื้อพี่ก็ว่าจั่งซี้เนาะ อ่า ว่ากับสามีนั่นล่ะ เขาโทรทุกมื้อเลยเทิงตีหนึ่งตีสองเขาคือบ่เกรงใจยามหลับยามนอนอิหยังซี้นะ บัดทีนี้เวลาฉันไปบ้านเขาน่ะ เขาก็บ่ให้ฉัน อั่น เข้าไปในบ้าน ให้ฉันอยู่นอกบ้าน แต่ว่าเวลาเขาน่ะ เขาคือล่วงได้ เขาคือจั่งสามารถขึ้นมาเทิงเรือนได้ คือจั่งมาเบิ่งได้ว่าเรามีอิหยังบ่มีอิหยัง ฉันเริ่มบ่พอใจแล้วเดะ พี่ก็เลยแบบ เออ แสดงอาการเลยแบบว่าฉันบ่พอใจแล้วเดะ พี่ก็เลยว่าจั่งซี้ ถ้าเป็นจั่งซี้น่ะ เธอเลิกกันเฮ็ดอิหยัง พี่ว่าจั่งซี้เนาะ เธอคือบ่อยู่นำกันเพื่อลูกของเธออิหยังซี้เนาะ เป็นหยังเธอจั่งเลิกกัน พี่ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ บัดนี้ เพราะว่าพี่สิบอกว่าพี่คุยกับแฟนนี่แค่สามเดือนหนึ่งเดะ สามเดือนนี่คือแต่งเลยน่ะ ก็เลยบ่รู้รายละเอียดครอบครัวอิหยังเขาปานใดเนาะ บัดทีนี้เพิ่นก็เลยว่า ฉันเลิกอีหลี ฉันบ่ได้มีอิหยังกับเขา แล้วฉันก็บ่ได้ว่าสิอยากติดต่อเขา แต่เขาสิเป็นคนแบบว่า เป็นคนร่ำไรจั่งซี้นะ เป็นคนแบบว่าคือสิบ่อยากให้ อ่า ผัวได้ดี บ่อยากให้เขามีความสุขก็สิประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็นบ้านเราแหม บัดนี้พี่ก็เออเก็บความรู้สึกไว้ ก็บอกก็บอกแต่ว่าบอกแฟนไว้แล้วล่ะบอกสามีไว้แล้วบอกเขาจั่งซี้ว่าเราบ่ชอบนะแบบนี้จั่งซี้นะเขาเฮ็ดได้แต่ฉันเฮ็ดบ่ได้ เราก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ บัดทีนี้ อ่าพี่มาอยู่แต่งมาอยู่ได้สามสี่เดือนบัดนี้น้องสามีก็เสียชีวิตเนาะน้องสาวคนเดียวเลาน่ะเสียชีวิต บัดทีนี้ อั่น เพิ่นก็สิไปงานศพไปงานศพอ่าน้องสาว บัดนี้ผู้สามีนั่นก็ชวนพี่ไปงานศพน้องสาวเนาะแล้วก็ไปรับลูกเพิ่นลูกเพิ่นตอนนั้นอยู่บ้านเมียเพิ่นเดะอยู่บ้านอดีตเมียก็สิชวนพี่น่ะ อ่านั่งรถไปแล้วก็ไปรับเอาเด็กน้อยนะ แต่ผู้เมียเพิ่นบัดว่าจั่งซี้ผู้เมียเพิ่นบัดว่า เธอต้องมารับฉันกับลูกเพิ่นนะเธอต้องมารับฉันกับลูกเพื่อที่สิไปงานศพของน้องสาวเธอเนี่ย อันบัดนี้ผู้สามีก็ว่าฉันสิไปรับได้จั่งใดฉันไปรับได้แต่ลูกเพราะว่าเมียฉันก็ต้องไปผู้ผัวว่าจั่งซี้เนาะเมียฉันก็ต้องไป มันสินั่งตรงใดมันนั่งได้แค่ห้าคนรถรถเก๋งน่ะรถเก๋งมันนั่งได้แค่ห้าคนเนาะเพราะว่าต่างประเทศน่ะถ้าที่นั่งไผก็ที่นั่งมันเลยนะมันสินั่งเกินบ่ได้เนาะจ้ะมันก็นั่งได้แค่ห้าคนลูกสามคนเมียฉันผู้หนึ่งฉันก็รับได้แค่นี้ถ้าเธอสิไปน่ะเธอก็ต้องไปต่างหากเธอสิไปจั่งใดก็เรื่องของเธอผู้สามีก็ว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็ว่า ถ้าเธอบ่มารับฉันฉันบ่ไปเด้เพิ่นว่าอั่นอดีตเมียว่าเนาะ บัดนี้ผู้สามีก็ว่าเอามันเรื่องของเธอสามีว่าจั่งซี้เนาะถ้าเธอสิไปน่ะเธอก็ไปเธอสิไปจั่งใดก็ได้แต่ว่าฉันสิเอาเมียฉันไปนำเพราะว่าเมียฉันก็ต้องไป แล้วฉันสิไปรับเอาลูกว่าซั้น บัดนี้ ผู้อดีตเมียก็เลยว่าเอ้าแล้วเธอสิบอกคนจั่งใดเราบ่ได้ไปนำกันพู้นนะเธอสิบอกคนจั่งใดถ้าคนถามนะ ผู้สามีก็ว่าเอ้าก็เราเลิกกันแล้วเด้ผู้สามีก็ว่าจั่งซี้เนาะเราเลิกกันแล้วเธอก็ไปมีผู้ใดตั้งหลายคนแล้วเพราะว่าเพิ่นเลิกกับผัวเพิ่นแล้วเพิ่นก็ไปมีแฟนใหม่หลายคนแล้วนะแต่บ่ได้แต่งนะมีหลายคน บัดนี้ เพิ่นไปมีแฟนใหม่ ถ้าเพิ่นเลิกกับแฟนใหม่เพิ่นก็สิกลับมาหาแฟนอ่าสามีเพิ่นจั่งซี้นะเพิ่นสิเป็นแบบนี้นะผู้ผัวเว้าให้ฟังเนาะ เพิ่นสิ ไปหาผู้ชายหลายหลายคนบัดนี้ถ้าเลิกกับผู้ใดจั่งซี้แล้วเพิ่นก็สิกลับมาหาผัวเพิ่นน่ะ บัดนี้ผู้ผัวก็สิแบบเบื่อแบบสภาพแบบนี้นะคือรองรับเมียตลอดรองรับเมียตลอดก็เลยตัดสินใจอั่นไปหาเมียใหม่นี่ล่ะเรื่องของเรื่องที่ว่าไปหาผู้สาวไทยมาเป็นอ่าคู่ชีวิตใหม่นั่นล่ะเนาะเลยไปเจอพี่นี่ล่ะ บัดนี้ เพิ่นก็ว่านี่ล่ะ อ่าถ้าเธอบ่มารับฉันฉันบ่ไปว่าซั้นผู้ผัวก็ว่าแล้วแต่เธอถ้าเธอสิไปเธอก็ไปถ้าเธอบ่ไปมันก็เรื่องของเธอแต่ว่าฉันสิเอาเมียฉันไปนำ ทีนี้ อั่น ผู้อั่น พี่ก็เลยบอกว่าเธอไปกันโลดเพราะว่า อ่าลูกเธอเมียเธออ่ามันก็ไปนำกันได้บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าฉันบ่ไปดอกบ่แม่นบ่ได้มันเครียดเดะคือบ่อยากไปแหมบ่อยากไปตรงที่ว่า เราเป็นสังคมใหม่ พี่คิดนะ พี่เป็นลูกสะใภ้ใหม่แล้วบัดนี้ พี่บ่รู้วัฒนธรรมฝรั่ง พี่บ่อยากไปเจอคนหลายหลายจั่งซั้นนะ เอายอมรับจริงจริงว่าพี่บ่อยากไปเนาะ บ่อยากไปพ้อคน บ่อยากแบบว่า จักสิวางตัวจั่งใดอิหยังซี้นะ มันเป็น อ่า มันเป็นงานแรกของพี่เลยเดะ งานเข้าสังคมกับฝรั่งงานแรกเลยก็คือว่างานศพของน้องสาวเพิ่นนั่นล่ะ ที่พี่จะต้องไปเห็นคนเนาะ พอดีเมียเพิ่นมาเว้าจั่งซี้นะ พี่ก็เลยได้โอกาสว่า อุ๊ย ฉันบ่ไปดอก เธอไปกันโลด พี่ก็ว่าจั่งซี้เนาะ บัดนี้ผู้ผัวก็สิย้านเมียเครียดนะ ย้านเมียทางนี้เครียด ก็เลยว่าบ่ได้ เธอเป็นเมียฉันถูกต้องตามกฎหมาย ฉันเลิกกับเขาแล้ว เขาก็แค่เป็นอดีตเมียว่าซั้น อั่น เธอต้องไปกับฉัน แล้วฉันสิรับเอาลูกไปนำว่าซั้น แต่พี่บ่อยากไปเนาะ พี่ก็เลยไปปรึกษา อ่า พี่คนไทยอยู่นี่ล่ะ พี่คนไทยอยู่นี่ พี่ก็เว้าให้เพิ่นฟังซี้ล่ะว่าเมียเก่าเขาอยากไป อ่า พี่หอ เอ่อ พี่สิว่าจั่งใด เพิ่นชื่อหอมเนาะ พี่คนนั้นเนาะ อ่า เพิ่นก็เลยว่าไปโลด โตต้องไป เพราะว่าโตก็เป็นเมียถูกต้องตามกฎหมาย โตบ่ได้แย่งผัวผู้ใด แม่นบ่ล่ะ เขาเลิกเขาหย่ากันแล้ว เขาจั่งไปเอาเรา เพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะ พี่คนนั้นว่า บัดนี้มันเป็นงานน้องสาวเขา งานครอบครัวเขา โตต้องไปว่าซั้น บัดนี้พี่ก็ว่า โอ๊ย คือบ่อยากไปแท้พี่ เพราะว่า อ่า บ่อยากเข้าสังคมกับฝรั่ง บ่อยาก อ่า มันคนหลายจักสิวางตัวจั่งใดเนาะ เราคนเดียวอิหยังก็ ก็ว่าไปจั่งซี้เนาะ แต่เพิ่นก็บอกให้ไป ก็เลยตัดสินใจไปเนาะจ้ะ ไป บัดทีนี้พอแต่ไปแม่ย่าเพิ่นก็ เพิ่นก็ไปพ้อกันในงานล่ะ แม่ย่าเลาก็ดี เพิ่นก็ เออ เราก็เห็นความสำคัญของเขาเนาะ เราก็เห็นตรงที่ว่าเวลา อ่า เป็นสื่ออิหยังน่ะ เขาก็ติดชื่อเราไปใน เป็นพวกพวงหรีดพวงหยังแม่นบ่ เขาก็ติดชื่อเราไปใน อ่า ในครอบครัวเขาน่ะ มันมีชื่อเรานำ เราก็เลยว่า เออ มันก็ เราก็ยังมีความสำคัญกับครอบครัวเขาตรงนี้ตั่วหนิ เออ บัดนี้แม่ย่าก็ว่าลูกสะใภ้เก่าน่ะมันมักยาก เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ มันหาเรื่อง มัน มันสิมามันก็มาได้ แต่มันบ่มา มื้อนั้นเพิ่นบ่ไปเดะบัดนี้ ลูกสะใภ้เก่าเพิ่นก็บ่ไปเดะ เพิ่นบ่ไป บัดทีนี้ อ่า เรื่องนี้ก็จบไป พอมาอีก มันก็สิโทรมาหาผัวมันอีกว่า อ้าว มันแล้วเดะบัดนี้ <laughs> เริ่ม เริ่มเพลินแล้ว เพิ่นก็สิโทรมาหา มันบ่ มันบ่ อั่น มันบ่เพราะเนาะ เพิ่นก็สิโทรมาหาผัวเพิ่นอีกว่า อั่น เลิกกันได้บ่ เพิ่นนะ เมียเก่าเพิ่นเดะ เลิกกันได้บ่ แล้วเราก็มาอยู่คือเก่า เพิ่นว่า เราก็มาอยู่นำกันคือเก่า เพื่อลูกของเรา ลูกเรากำลังน่ารัก เพิ่นว่าเดะบัดนี้ เพิ่นมาบอกผัวเพิ่นนะ ผู้ผัวเพิ่นได้เล่าให้พี่ฟัง บอก บอกผัวเพิ่นให้เลิกกับพี่ เลิกกันโลดเพิ่นนะ แล้วก็เราก็มาอยู่นำกันคือเก่า เพื่อลูกของเรา เรามาเป็นครอบครัวคือเก่า ลูกเรากำลังน่ารักกำลังเติบโตเพิ่นนะ บัดนี้ผู้ผัวมาเว้าให้ฟัง พี่ก็ว่า เอ้า เธอสิว่าจั่งใด พี่ก็เลยว่าจั่งซี้ เธอสิเลิกก็เลิก พี่ก็ว่าจั่งซี้เนาะ ถ้าเธอสิกลับไปเอากันคืน ให้เป็นครอบครัวกัน ให้เป็นครอบครัวเก่า อ่า เพื่อลูกของเธอน่ะ พี่ก็บ่มีปัญหา พี่ก็ว่าจั่งซี้เนาะ ว่าฉันก็บ่มีปัญหา ถ้าเธอสิเลิกก็เลิก พี่ก็ว่าจั่งซี้เนาะ เพราะว่าที่พี่คิดว่าบ่มีปัญหาเพราะหยัง พี่ พี่คิดว่าพี่อยู่นำฝรั่งแล้วพี่รู้สึกว่า เอ่อ ปัญหาเข้ามาในชีวิตพี่หลายโพดนะ พี่คิดว่า เอ้อ ปัญหาหลายแท้ได้ผัวฝรั่งนี่ ตั้งแต่อยู่ไทยนี่ คือว่าอยู่โตคนเดียวบ่เคยมีปัญหาอิหยัง บ่เคยมีปัญหาอิหยังในชีวิตนะ บ่ต้องคิดอิหยัง ตื่นเช้ามาไปทำงาน เลิกจากทำงานกลับมานอน แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ไปทำงานจั่งซี้นะ บ่ บ่มีปัญหาปานนี้นะ พี่ก็เลยแบบว่า บอกกับแฟนจั่งซั้นเลย บอกกับสามีจั่งซั้นเลยว่า เลิกก็เลิก เพราะว่าถ้าเธอคิดว่าเธอกลับไปเป็นครอบครัวกันแล้ว เธอสิมีความสุข มีอนาคตที่ดีขึ้น เออ ก็บ่เป็นหยัง ฉันก็ยินดีที่สิเลิกให้ พี่ก็ว่าจั่งซี้เนาะ แต่ผู้ผัวว่าบ่ ฉันบ่เอา ฉันบ่เลิก ฉันเลือกเธอมาแล้ว ฉันก็สิอยู่กับเธอ อันนั้นก็คืออดีต จั่งใดก็คืออดีต มันเป็นไปบ่ได้ที่ว่าฉันสิกลับไปอยู่นำเขา ผู้ผัวก็ว่าจั่งซี้เนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งน่ะ เขาเฮ็ดกับฉันมาบ่รู้จักกี่ครั้งแล้วที่ว่า ตั้งแต่เขาเลิกกันน่ะนะ เขาไปมีแฟนใหม่ตั้งหลายคนแล้ว พอแต่เขาเลิกกับแฟนใหม่เขา เขาบ่มีผู้ใดเขาก็สิอยากกลับมาหาฉัน เขาเป็นจั่งซี้ตลอด สามีก็ว่าจั่งซี้เนาะ เขาเป็นคนก่อกวน เขาย้านคน อ่า เขาย้านเรามีความสุข เขาสิเป็นแบบ เออ ก่อกวนจั่งซี้มาตลอด เลาก็ว่าจั่งซี้เนาะ ฉันบ่เลิกดอก ฉันสิอยู่นำเธอนี่ล่ะ เลาก็ว่าจั่งซี้เนาะ บัดทีนี้ แผนนี้บ่ได้แล้วเนาะ แผนที่เพิ่นมาชวนผัวกลับไปก็บ่สำเร็จแล้ว บัดทีนี้เพิ่นก็ อ่า เวลาเพิ่นมารับลูก เพิ่นก็มากับผู้บ่าวเพิ่นเดะบัดนี้ เพิ่นได้ผู้บ่าว เพิ่นมากับผู้บ่าวเพิ่น เพิ่นก็ให้ผู้บ่าวเพิ่นน่ะมาระรานพี่เดะ มาระรานพี่โดยการที่แบบว่า มันก็เว้าภาษามันล่ะล่ะ เว้าภาษามัน แนมเบิ่งเราแบบ เรารู้น่ะ เรารู้แบบคนเจอกันมันบ่เป็นมิตรนะ ทั้งทั้งที่แบบว่า อุ๊ย เห็นกันครั้งแรกคือบ่เป็นมิตร อ่า มาแนมเบิ่งเราแบบสิกินเลือดกินเนื้อจั่งซี้นะ เออ เพิ่นก็สิเอาคะแนน อ่า คะแนนความรักจาก อ่า ผู้สาวเพิ่นล่ะเนาะ เพิ่นก็สิแบบว่ามาฟาดฟันกับพี่จั่งซี้นะ บ่เป็นมิตร บัดนี้พี่ก็ เออ เราก็บ่อยากไปยุ่งกับเขาดอก ถ้าเขาบ่เป็นมิตรบ่เป็นหยัง คือว่าหน้าที่ของเราก็ ถ้าเขามารับลูกเราก็ส่งลูกให้เขา ถ้าถึงเวลาเราไปรับ เราก็ไปรับกลับมาจั่งซี้แม่นบ่จ้ะ เราก็ไปรับกลับมา เราบ่ต้องแบบ เออ ไปหาเรื่องอิหยัง ก็เลยว่าจั่งซี้ แต่พี่บ่พอใจที่ว่าเขาชอบมาระรานเราตรงที่ว่า จั่งบ้านเรานี่เขาขึ้นเขาล่วงเลยนะ บัดนี้พี่ก็ย้านเนาะ ตั้งแต่เพิ่นมีแฟนใหม่เพิ่นก็สิมาล่วงขึ้นบ้านอิหยังซี้นะ พี่ก็ย้าน ย้านแบบว่าห่ามันคิดบ่ดีเนาะ เบิ่งผู้บ่าวเก่า เอ่อ ผู้บ่าวใหม่เพิ่นน่ะ เป็นตาย้าน มันคือจั่งขี้เหล้านี่ ผมยาวยาวนะ คือจั่งพวกขี้เหล้านะ พี่ก็ย้านแบบห่ามัน ห่ามันมาฆ่าพี่นะ คิดจั่งซี้นะ คิด อันที่ย้านบ่แม่นย้านหยังเดะ ย้านมันมาฆ่านะ ห่ามัน ห่ามันแทงร่วมมือกันฆ่าจั่งซี้นะ คิดไปพู้นเดะบัดนี้ คิดไปพู้น บัดนี้พี่ก็เลยบอกทนาย บอกทนายว่า ถ้าเขามารับลูกเขานะ อย่าให้เขาขึ้นมาเทิงเรือนฉัน เธอเป็นทนายเธอต้องบอกเขาไว้ เพราะว่าฉันไปบ้านเขา ฉันก็ขึ้นบ้านเขาบ่ได้ ฉันก็แค่อยู่หน้าบ้าน อยู่ในรถ เวลาฉันไปรับลูกฉันก็อยู่ในรถ อยู่หน้าบ้าน ฉันบ่เคยเข้าไปในเรือนเขา ทีนี้เวลาเขามาบ้านฉัน เขาสิขึ้นมาเทิงเรือนบ่ได้ พี่ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ อั่น เขาต้องอยู่หน้า เขาต้องอยู่หน้าบ้าน เขาต้องรออยู่หน้าบ้าน ถ้าเขาขึ้นมา อ่า เขาสิมีความผิดเดะบาดนี้ พี่ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เขาต้องมีความผิดเดะ พี่ก็เลยว่าจั่งซี้ บาดนี้ผู้ ผู้ทนายนี่ก็ต้องไปบอกเขา แล้วก็สามีก็ต้องไปบอกเขาว่าพี่บ่ให้ขึ้นบ้านแล้วนะ เป็นหยังคือถามว่าเขาคือขึ้นบ้านได้แม่นบ่ เขาสิมากดออด พอมากดออดน่ะ เด็กน้อยน่ะ มันก็รู้ว่าแม่นมารับแม่นบ่ มันก็เปิดประตูเลยน่ะ พอเปิดประตูเลย เขาก็ขึ้นมาเลยจั่งซี้นะ มันก็เลยแบบว่า เออ เลยขึ้นได้นะ นี่ล่ะเรื่องของเรื่องก็เลยขึ้นได้ บัดทีนี้ก็สิต้องสงบสุขกัน อ่า สงบศึกกันแบบนี้เนาะ แบบว่าต่างคนต่างอยู่เด้อ พี่ว่าจั่งซี้เนาะ ถ้าเขา อ่า บ่ให้ฉันเข้าไปเหยียบบ้านเขา ฉันก็บ่ไปอยู่แล้ว เราว่าจั่งซี้เนาะ แต่เขาสิมาระรานฉันแบบนี้บ่ได้ พี่ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เขาก็อยู่ในส่วนของเขา พี่ก็เลยว่าจั่งซี้ ถ้าเขาละเมิดสิทธิ์ฉัน ฉันบ่ยอมเดะ พี่ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ พี่ก็บอกสามี บัดนี้เพิ่นมาบ่ได้นะ เพิ่นเข้าบ้านบ่ได้นะ เพิ่นเข้าบ้านบ่ได้ เพิ่นสิรอแต่หน้าบ้านหน้าบ้าน เวลาเพิ่นมาส่งลูกเพิ่นน่ะ มารับลูกคือกัน เพิ่นก็สิรอแต่อยู่หน้าบ้านหน้าบ้าน เพิ่นก็สิอยู่ เพิ่นก็สิบ่เป็นตาอยู่เนาะ เพิ่นบ่ได้เห็นว่าเรามีอิหยัง เราเปลี่ยนแปลงไปจั่งใด เทิงเรือนเทิงซานลูกเต้าเพิ่นกินอยู่จั่งใดนะ เพิ่นก็เลยบ่เป็นตาอยู่ เพิ่นก็โทรมาเดะบาดนี้ เพิ่นโทรมาหาพี่เดะ โทรมา โทรมา โทร บาดนี้ โทร พอแต่พี่รับสาย อ่า พี่รู้ว่าเป็นนาง พี่ก็สิปิดโทรศัพท์หนี รับสายยามใดถ้ารู้ว่าเป็นนางพี่ก็ปิดโทรศัพท์หนีจั่งซี้นะ บัดนี้เพิ่นติดต่อพี่บ่ได้ เพิ่นก็ไปหาผัวเพิ่นล่ะ ผัวเพิ่นล่ะ เพิ่นก็ไปถาม อั่น สามีเก่าเพิ่นล่ะว่า อั่น ฉันโทรไปหาเขา เขาคือบ่รับสาย เขาคือบ่คุยนำฉัน เขาเป็นอิหยังว่าซั้น บัดนี้สามีก็เลยว่า เขาซังเธอ สามีก็เลยว่าจั่งซี้เนาะว่า เขาซังเธอว่าซั้น บัดทีนี้ฝรั่งเขาสิเป็นตรงตรงนะ เขาสิเป็นแบบพูดตรงตรงเลยนะ เออ เขาก็บ่เก็บว่า อ่า ที่พี่เคยบอก อั่น กับสามีว่าพี่ซังเขาน่ะ เขาอย่ามากวนพี่ อย่ามาระรานพี่อีกเด้อ บัดนี้พี่บ่ยอมเดะ พี่ว่าจั่งซี้เนาะ ฉันสิบ่ยอมอีกแล้วนะ ถ้าเขามาระรานฉัน ฉันสิบ่ยอม พี่เลยว่าจั่งซี้เนาะ พี่สิบ่เป็นนางเอกเดะ พี่เป็นนางมารเดะบัดนี้ บัดทีนี้สามีก็ต้องไปบอกเขา เพราะว่า อ่า เขาเฮ็ดกับฉันได้ทุกอย่าง แต่ว่าฉันบ่มีสิทธิ์เฮ็ดอิหยังเลยจั่งซี้น่ะ นั่นล่ะ พี่ก็เลยว่าพี่บ่ยอม ทีนี้นั่นล่ะผัวเพิ่นก็เลยบอกว่า อ่า เขาซังเธอ เธอก็บ่ต้องโทรไปหาเขา ผัวก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เธอบ่ต้องโทรไปหาเขา มันก็บ่ยอมเดะ ก็โทรคือเก่า โทรมา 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 พี่ก็บ่รับ บัดนี้เปลี่ยนเบอร์เดะ เปลี่ยนเบอร์โทร เปลี่ยนเบอร์โทรมา พอตาพี่รับสายพี่รู้ว่าเป็นมัน พี่ก็วางสาย พี่ก็บ่รับบ่คุยนำ บัดนี้ก็บ่ติดต่อกัน Facebook พี่ แต่ก่อนเพิ่นสิมาเป็นเพื่อนใน Facebook พี่นะ เพราะว่าเพิ่นสิได้เห็นความเคลื่อนไหวของพี่แม่นบ่ พี่ก็รับเดะ พอตาหลังๆมาบัดนี้พี่บ่รับ พี่บล็อกทุกช่องทางคือว่าบ่ให้มันเห็นพี่เลย บ่ให้มันติดต่อพี่ได้ บ่ให้มันเห็น ต่างคนต่างอยู่ไป จนทุกมื้อนี้ล่ะ ก็เลยต่างคนต่างอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นล่ะ เพราะว่าพี่บ่คุยนำ นี่ล่ะถึงอยากเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะ อันนี้มันเป็นอดีตแล้วล่ะ อดีตเมื่อสิบปีที่แล้วนะ ตอนมาอยู่ใหม่ๆนะ ว่าผู้ใดเจอปัญหาเมียหลวงเมียเก่าสร้างปัญหาแบบนี้บ่จ้ะ เอามาเล่าสู่กันฟังแหน่ว่าเราสิรับมือจั่งใด แม่นบ่ อ่า บางคนน่ะ ถ้ายอมหลายก็สิยอมแบบนั้นตลอดไปนะ ถ้ายอมนะ แต่พี่พี่บ่ยอมนะ พี่บ่ยอม พี่เป็นคนที่แบบว่า ถ้าร้ายมาพี่ก็ร้ายตอบ ถ้าดีมาพี่ก็ดีตอบคือกันเนาะ พี่สิบ่ยอม ก็เลยอยากเอามาแชร์สาวๆเนาะค่ะ ว่านี่ล่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาเด้ของการที่ว่าเอาสามีฝรั่งที่มีลูก บ่แม่นมี เอ่อ ปัญหาแต่กับลูกเด้ มีปัญหากับเมียนำเนาะ ถึงอยากเอามาแชร์ อ่า เพื่อผู้ใดผ่านไปผ่านมามาเบิ่งคลิปพี่แพรแว่ก็สิได้ เออ สิได้คิดว่าสิตัดสินใจ ว่าปัญหาน้อยหลายการเลือกคู่สามีฝรั่งนะ เอาคนมีคู่มันสิ เอาคนมีอันตำหนิมันสิมีปัญหาหลายเนาะ อ่านคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะจ้ะ เรื่องดราม่าของเมียฝรั่ง ก็สำหรับพี่ก็สิมีประมาณนี้ล่ะค่ะ พอมันผ่านมาแล้วก็เลยอยากเล่าสู่กันฟัง อันนี้อันคลิปมันยาวแล้วเนาะ แล้วเจอกันใหม่ อ่า ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อค่ะ บ๊ายบาย